อุ๊ยตายละ
ใช่
อ๋ออะไรคะ
เออ
อะไร
สวย อันนั้นสวยมากสมฐานะคุณแม่
พูดให้ใครได้ยินคะ
พูดลอยๆพูดลอยๆ
นก นกนกนกไก่กาแถวนี้อ๋อเหรอคะ
เยอะๆเชียร์เยอะๆเชียร์เยอะๆให้เขาได้อนุญาต
มีมี มีในใจมี นั่น อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากได้ก็คือ
ปิดหูค่ะปิดหู
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำรีวิวนะคะ ที่คนขอเข้ามาว่าอยากเห็นรีวิว
อืม
stack ข้อมือที่เพื่อนใส่นะคะ เป็นประจำแบบคนที่ส่วนใหญ่ติดตามเพื่อนใน Instagram ก็จะเห็นว่าเวลาเพื่อนออกไปข้างนอกหรือเวลาแต่งตัวหรืออะไรเงี้ยเพื่อนก็จะมีเหมือนแบบว่า stack ข้อมือที่เป็นแบบว่า ประจำข้อมือประจำกายที่จะใส่ออกทุกครั้งนะคะ
อืม
ก็เหมือนแบบติดข้อมือไปแล้ว มีคน request เข้ามาถามว่ามีรุ่นอะไรบ้างมียี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ก็เลยวันนี้จะมารีวิวให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ ที่เพื่อนใส่นะคะ
สลับไปสลับมาใช่ไหมอืม
ใช่สลับไปสลับมาแบบ mix and match กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะก็มาดูกันนะคะว่ามี
อืม
แบรนด์อะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ก็อันแรกเลย
อ่ะ
แกะให้ดูก่อน
เอ้าแล้วจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ อันนี้เอามาแค่เฉพาะที่ลูกใส่แบบใส่บ่อยที่สุดแบบใส่บ่อยจริงๆ เพราะว่าที่เหลือมันคือแบบใส่ออกงานใส่ตาม
อืม
occasion ใส่ตามแบบสถานการณ์ที่จะออกไป แต่ว่าอันนี้คือใส่ออกไปเที่ยวข้างนอกกินข้าวธรรมดา
อ่า
แบบวันธรรมดาปกติที่ใส่อยู่ประจำเขา request ขอให้อันที่ใส่เป็นประจำ
อืม อืม โอ้
แต่ว่าถ้าอยากให้เปิดทั้งหมด
เหรอ
อันนั้นก็ไว้รออีกคลิปหนึ่งนะคะ
อ่า นึกว่าไม่ใส่ขอคืน
ไม่ใช่ใส่ค่ะแต่ว่าไม่
อ่าหงุดหงิดอื
ได้ใส่ทุกวัน
ม
แต่อันนี้คือใส่ทุกวันคือใส่ตลอดทุกครั้งที่แบบออกไปข้างนอกเนาะ
อ่า อ๋อ จะตีกันก็ไอ้เรื่องเนี้ยแหละโอ้ยมีให้ใส่ไม่ใส่
นั่นแหละ
เนี่ยอืมอ่ะบอกป่ะ
อันแรก มาอันแรกนะคะก็คือเป็น Cartier
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนน่าจะต้องมี
ท็อปฮิตท็อปฮิตอืม
top hit นะคะ อันนี้เป็นรุ่นนะคะ Juste Clou นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นรุ่นตะปูนั่นเอง ถ้าให้พูดกันง่ายๆ
อ่า
คือเขาอ่ะจะทำออกมาหลายแบบ
อันนี้ก็แบบประเภทแบบย่อมเยาสำหรับเด็กวัยรุ่นจริงๆมันก็จะมีแบบเพชร
ใช่ ใช่
ล้วนอ่ะ
Juste un Clou อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิก
ใช่
แต่เป็นสี rose gold ซึ่งใส่ไปใส่มาแล้วเนี่ย
อืมอืม
มันกลายเป็นสีทองทุกคน
อืม ใช่ใช่ใช่
ตอนที่มันซื้อมามันคือ pink gold เลย มันคือ rose gold เลยนะทุกคนแล้วกลายเป็นว่าพอมันใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
มันแบบมันกลายเป็นสี
มันก็ให้ yellow gold ไปเลยเออ
แบบสี yellow gold ไปแล้ว ซึ่งเพื่อนซื้อมาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วอ่ะ
ใช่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 
น่าจะ10 ปีแล้วด้วยซ้ำ
อืม
ก็เลยแบบซื้อที่สนามบินที่ญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นอะไรที่นานมากแล้วนะ แล้วก็ยังใส่จนถึงทุกวันนี้ติดข้อมือไปเลยนะคะ
อืม แต่ตอนซื้อนะแม่ก็ใจสั่นนะเซ็นนี่สั่นเลยนะเพราะ
จริง 10ปีที่แล้วถือว่าก็แพงอยู่นะ
ใช่แพงมากเพราะว่าเรายังไม่ค่อย get นะเราก็แต่เขาเนี่ยคืออยู่ในใจก็มานานแล้วล่ะมีขอได้ไหมอื้อหือแล้วก็ โอ้โหลูกมันแพงนะ
แล้วจริงๆเขามีเป็นรุ่นเล็กเป็นรุ่น small ด้วยที่เป็นแบบเหมือนรุ่นบางกว่านี้ slim กว่านี้ลองไปดูได้เผื่อบางคนเขาไม่ได้ชอบรุ่นหนาแบบลูกมันจะมีรุ่นที่เป็นรุ่น
เป็นแสนแสนนะตอนนั้นนะ อืม อืมอืม อ๋ อ อ่า
slim นะคะก็ลองไปดูกันได้แล้วก็จริงๆอีกรุ่นหนึ่งที่เขาฮอตฮิตกันก็เป็นรุ่น Love
อื
เนาะซึ่งอันนั้นก็อยู่ในใจไว้เพราะอยากได้
ม นะอยู่ในใจอีกแล้วอืม
Love ที่เป็นเพชรทั้งอันสี
อ่า
rose gold ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเม้นเยอะๆเชียร์เยอะ
มีนะ อืม มีมี มีในใจมีนั่น
ๆเชียร์เยอะๆให้เขาได้อนุญาตแล้วก็อีกอันนึงที่อยากได้ก็คือ
อืม ปิดหูค่ะปิดหู
เดี๋ยวอันนี้น่าจะตำเร็วๆนี้แล้วแหละคือ
อุยตายละ
Love แหวนซึ่งอันนี้เป็นแหวนที่เราใส่คู่กับเต้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นของเราเป็นเพชรอันเดียวแต่ว่าอันนี้เราจะไปซื้ออันที่มันเป็นเพชรหมดเลย
อืม อืม อุยตายละ
ใช่
อ๋ออะไรคะ
เออ
อะไร
สวยอันนั้นสวยมากสมฐานะคุณแม่
พูดให้ใครได้ยินคะ
พูดลอยๆพูดลอยๆพูดลอยๆก็
นก นกนกไก่กาแถวนี้อ๋อ เหรอคะอ๋อ
เม้นกันมาเยอะๆนะคะเดี๋ยวมารอดูนะคะว่า
อ่า อ่ะ อย่างนั้น
เมื่อไหร่
สามีมั้งอ่ะคราวนี้ชมคุณสามีนะเพราะมันเป็นแหวนไงแม่ก็หน้าที่เกี่ยวกับกำไลไปอ่ะสามีนะสามีสามีอ่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
นั่นแหละทุกคนอ่ะอันนี้เป็น Cartier นะคะอันต่อไปก็อันนี้
อ่า
อันนี้ละกัน
อืม อ่ะ
มาพร้อมกันเลยทั้งคู่เพราะว่าเขาเป็นรุ่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็น
เออ
Kelly Bracelet นะคะจาก Hermes นั่นเองเป็นสี
อืม
Rose Gold เช่นกันนะทุกคนแต่มันกลายเป็นสี Yellow ไปแล้ว
เออใช่ใช่
อันนี้เป็นสี Rose Gold ทั้งคู่นะคะอันนี้เป็น small model นะทั้งคู่
อืม
อันใหญ่เราเคยมารีวิวไปแล้วซึ่งอันนี้แหละที่มีบอกว่าทำไมไม่เอามาใส่เป็นด้วยกันแต่เราเพราะว่าเราไม่ได้แบบใส่ตลอดเวลาไงก็เลยไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูซึ่งอันนี้เป็นสี
อืม ไม่ค่อยใส่ อ๋อ อืม
rose gold อันนี้เพชรมีทั้งหมด61เม็ดนะคะส่วนอันนี้มีเพชรทั้งหมด4เม็ดน่ารักน่ารักจุ๋มจิ๋ม
<laughs> 4 เมตรเออ
นะ คืออันเนี้ยเขาทำมาจากไอ iconic bag ของเขาไอ Kelly ที่มันเป็น iconic bag ของเขาแล้วเขาก็มา
อืมอืมอืม
transform ให้มันเป็นตัวกำไลนะคะซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นแบบว่า signature piece ของทาง Hermes Jewelry ไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่มันน่ารักไปเลย
มันน่ารักมาก
อืม
เนาะแล้วก็มันก็มีสีเงินด้วย
ใช่
แล้วก็มี yellow gold ด้วยแล้วก็มีสี rose gold ซึ่งของเราเป็น
อืม
rose gold ที่กลายเป็น yellow gold ไปแล้วเรียบร้อยนะ
เออ จริงๆแล้ว rose gold เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันมีไหม
มีแหละมันก็คือการเอาทองแดงมาผสมแต่จริงๆแล้วมันน่าจะต้องผสม yellow gold ด้วย
อืมแล้วพอใส่ไปใส่มามันกลายเป็นโกไปเลยอืม
ใช่ไปชุบอ่ะ ถ้าใครมีความรู้อันนี้ก็อาจจะต้องคอมเมนต์มาบอกเราเนาะเพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอันนี้เป็นอย่างไร
เออใช่ใช่ เออเพราะมันใส่ไปนี่คือทุกแบรนด์เลยนะที่เป็นเนี่ย rose gold เนี่ยไปไปมามานะไม่ว่านาฬิกานาฬิกาแม่นี่นะเป็น
นะ rose gold
rose gold นะใส่ไปใส่มานะกลายเป็นเหมือน
ใช่
สี
yellow gold
yellow gold ซะงั้นอะงงมากไม่เข้าใจ
ใช่
แต่ช่างเขาจะรู้เพราะว่าเพื่อนแม่เนี่ยเคยนะป้าตู่อะเคยเอานาฬิกาไปซ่อม rose gold แล้วเสร็จปุ๊บเหมือนเอากลับมาปุ๊บเนี่ยเอ๊ะป้าตู่แกมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนโดนเปลี่ยนหรือเปล่าก็เลยลองกลับไปที่ร้านเขาอีกทีก็ไม่พูดด้วยนะว่ารู้สึกแคลงใจว่าเออถูกเปลี่ยนไหมพอเสร็จปุ๊บก็ถามเขาว่าเนี่ยนาฬิกาเรือนเนี้ยเออมันเป็น
อืม
ทำมาจากอะไรเขาบอกอันน้อเรือนนี้เหรอครับก็ rose gold เลยถึงบางอ้อเอาตายแล้วแสดงว่าสีมันกลายไงกลายเป็น
ใช่ มันเหมือนพอมันใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันกลายเป็นสี
สีทองไปเลยอ่ะ อืม
yellow gold ไป
ใช่ใช่
โดยปริยาย
แปลกมากเออ
เนาะ ส่วนอันต่อมานะคะ อันนี้ได้หลังสุดเลย อันนี้นะคะจาก
น่ะ
Jasmine นั่นเองนี่ร้านพี่พานะคะ
อืม
Jasmine เป็น
สดสดร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆเลยคือมันน่ารักมากทุกคนแล้วพอมันเอามา
อืม
stack กับรวมกับว่ากับอันอื่นนะมันน่ารักกำลังพอดีเลยนะมันเป็น
อืมอืมอืม
นี่ตัว P
น่ารักจุ๋มจิ๋ม
ก็สี rose gold เหมือนกันนะคะ
อ่า
ตัว P จริงๆมีหลายตัวเลยนะ เป็น alphabet หลายตัวเลยสามารถที่จะคละได้หรือว่าแบบอยากจะได้เป็นตัวเพิ่มอะไรเงี้ยก็ลองไปคุยกับพี่พาดูได้นะคะ
อ่า อืม อ่าเอยู
แบบสามารถ customize ได้
อืม เอยู
ใช่
ใช่ไหมคะพาเอยู
ใช่ แล้วก็ราคาย่อมเยามากเลยนะคะ ทุกคนอันนี้อยู่ที่หลัก
อืม
20,000 กว่าบาทอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เป็นเพชรด้วยน่ารักมากชอบแล้วเราก็จะใส่สลับนะอ้าวอันนี้ไม่สลับ
เออน่ารัก เออใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแบบหลักๆ 4 อันที่เราจะใส่อยู่เป็นประจำนะคะ
อ่า
แล้วก็เราจะมี 2 อัน 2 วงที่เราแบบใส่สลับกันมารวมกันกับไอ้สี่อันนี้มาแซมกันนะคะก็จะมีอันนี้นะจากของร้านน้ำแหม่มนะคะ
มาแซมมาแซมมาแซมอืมอืม อ่า
สิริธร
อ่า
นะ MS Gem
DM ได้ DM ไปหาแกได้
ใช่ อันนี้ก็ยัง DM ไปหาน้ำแหม่มได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จาก MS Gem by สิริธรนะคะ ก็เอามารวมได้เช่นกัน ซึ่งก็สั่งเป็นสี rose gold เหมือนกัน แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นสี yellow gold ไปแล้วเรียบร้อย
อืมงงงนะอืม
นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจากบูการี ซึ่งอันนี้เคยรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะ
อ่า
แต่อันนี้เป็นสี yellow gold
อ่าใช่ใช่
นะ อันนี้เป็น yellow gold จริงๆนะอันนี้เป็น
ใช่ อ่าแต่พอมารวมๆนี่กลายเป็น yellow gold ไปเลย่
ใช อันนี้เป็นรุ่น
อืม
B01 นะคะ
อ่า
เป็นทอง 18K
อ่า
อันนี้เป็นวินเทจที่มี ก็เลยเอามารวมๆกัน
อ่า อ่า
เนาะ
และอีกอันก็เป็นสีเงิน
สีเงินกับทองเป็นสองกษัตริย์
อ่าไม่รู้เมื่อไหร่จะเอามาใส่นะอืม
ไม่ก็ต้องสลับสลับกันไปเพราะมันก็เยอะไง
อืม อ่า
แต่ก็ไม่ติดที่จะต้องมีอีกอะไรเงี้ย
เออไม่ไม่นี่ไอใส่แค่พวกเนี้ยเนี่ยนะก็ยังจะใส่ไม่ครบยังจะต้องเอาอีกแต่พอที่มีอยู่ก็ไม่ใส่มันไม่เข้าใจโอ้ไม่รู้ละ
นั่นแหละ อ่ะ
ไม่รู้ละ
จริงๆไอ้พวก stack พวกเนี้ยเอาไปรวมกับแบบกำไลเพชรก็สวยนะข้อดีข้อเสียเหรอ
อืมอ่ะส่วน
ข้อดีข้อเสียข้อเสียไม่มีเลย ข้อเสียก็
มีแต่ข้อดีหมดข้อเสียเสียเงินไง
คือเสียเงิน แล้วก็ไออย่างที่บอกว่าต้องทำใจไว้เลยว่าซื้อ
อ่ะ อืม
rose gold มาใช้ไปสักพักแล้วมันก็จะกลายเป็น yellow gold
อ่า
แล้วก็ข้อดีของมันคือราคาขึ้น อย่าง Cartier อย่างเงี้ยราคาปรับขึ้นทุกๆไตรมาสเลยอะทุกคน
อืม อืมใช่ใช่
คือยิ่ง คนชอบ ยิ่งคนฮิตตอนนี้ราคาก็ไปไกลละ
ใช่อันเนี้ยโอ้โหตอนแรกแม่นี่กุมขมับเลยนะ
เนาะ วิธีใส่ไม่ยากเลยนะคะ จริงๆ คนชอบคิดว่าอันนี้ใส่ยากนะ แต่จริงๆ ใส่ไม่ยากเลย มันแก๊กๆเดียวก็เรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืม
แต่อันที่ใส่ยากจริงๆอ่ะคือรุ่น Love
เออ
ใช่เพราะ Love ต้องไขน็อต แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เกินความสามารถของเรานะคะ
เออแต่รุ่นเลิฟนี่ก็นั่นเหมือนกันนะลูกหลุดง่ายป่ะ
เพราะว่า ไม่ถ้าไขไม่ดีจริงๆต้องคอยไขอยู่ตลอด
เออต้องคอยระวังนะ
คือบางคนน่ะเขาใส่ติดตัวไปเลยใส่อาบน้ำใส่นอน
อืม
พอจะมันใส่ไปสักพักหนึ่งอ่ะมีแล้วมันจะกลายเป็นว่าน็อตมันเริ่มหลวม
น็อตมันหลวม
แต่พวกเพื่อนลูกที่เขาใส่ติดข้อมือเลยอ่ะเขาจะ
อ๋อ อืมอืมอืม
คอยไขทุกเช้า
อ่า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 
คือพอจะออกจากบ้านแล้วเขาจะไขดูก่อนถ้าเราไม่คอยไขอ่ะมันก็เหมือนน็อตปกติที่มันหลวมถ้าใครใส่รุ่น
อืม น็อตหลวมอ่ะน็อตหลวม
Love ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยถอดกันเขาก็จะใส่ติดตัวไปเลยถ้าให้แนะนำ
อืม อืมแนะนำสิว่าอันไหนควรจะมีก่อนเออ
จริงๆควรมีก่อนก็ควรมี Cartier
อืมตอนนี้ใช่ไหมมันกำลังฮิต
ถ้าให้แนะนำ ใช่เพราะมันก็กำลังเป็นอะไรที่ฮิตเรารู้สึกว่ามันใส่ได้ตลอดไปอ่ะแบบอย่างเราเงี้ยอันนี้ก็เป็น10
มูลค่าเพิ่ม อืมอืม
กว่าปีแล้วอ่ะมันก็เราก็ยังใส่อยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังฮิตอยู่จนถึงทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าฮิตกว่าเดิม
เออ มันก็ยังฮิตอยู่นะทุกวันเนี้ยอืม เออแปลกมาก
ฮิตกว่าตอนที่เราซื้ออีกตอนที่เราซื้อแทบไม่มีใครสนใจเลย
ใช่ จริงไม่มีเลยแม่นี่นะก็บอกแล้วไงมือสั่นแล้วนี่นะทุกวันนี้นะตามช็อปของ
เออ
Cartier นะเข้าแถวยาวมากเมื่อก่อนไม่มีคน่
ใช
เข้าแถวเลยงงมาก
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าคนหันมาเล่น Fine Jewelry เยอะมากนะเพราะว่าอย่างแบบ
อืมอืม
Van Cleef อะไรอย่างเงี้ย คนก็กลับมาฮิตมาก
เออ เยอะมาก
ซึ่งตอนนั้นป้าหนิงนะซื้อป้าหนิงคือคนแรกๆที่แนะนำแล้ว
ใช่ใช่
ซื้อเก็บไว้เยอะมาก
ใช่
ซึ่งมีก็แบบไม่
อืม
get ว่าแบบทำไมต้องซื้อ
ไม่ get ไปว่าเขาด้วยเขาใส่มานี่เขาใส่คุณใส่อะไรมาอะไรอะอะไรอะหูอะไรของคุณอะใส่อะไรมาว่าเขาด้วยนะแล้วว่าแบบซีเรียสอะไม่เข้าใจโอ้ยผมก็ซื้อติดติดไว้อะคุณแวนคลิปโอ้ย
มันคืออะไร แบบ เออ แบบไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่มันอะไรวะคุณซื้อมาได้ยังไงแล้วหลายตังค์นะ
ใช
อ่ะไป่ดูเขาด้วยนะตอนนี้นะขอโทษแกนะราคาที่แกซื้อมาเนี่ยตอนเนี้ยขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งอะเออ
ไม่ใช่แค่ราคาขึ้นทุกคนตอนนี้คือของมันหาไม่ได้แล้วหายากมาก
เราหายากมากใช่
คนฮิตมากนะ Van Cleef Tiffany คนก็ฮิตมากมา Bvlgari คนก็ฮิตเยอะมาก
แปลกมากใช่ อืม มาก
คือตอนนี้เรารู้สึกว่าคนเด็กเด็กสมัยเนี่ยน้องๆวัยรุ่นสมัยนี้คือหันมาเล่น
อืม
Fine Jewelry กันเยอะมากอะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เออจริงทำไมเราไม่คิดถึงอันนี้ตั้งแต่แรกแบบ
เออจริง อืม ใช่ใช่ใช่
เออมันเป็นอะไรที่โอเคมันก็น่าลงทุนแล้วจริงๆเราถ้าถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมมันใส่ได้ทุกวัน
อืม เออก็จริงก็จริง
แล้วใส่ออกงานก็ได้หรือว่าใส่แบบ everyday look ก็ได้เหมือนกันแล้วเอาไป
อืม
mix and match ด้วยกันมันก็ยิ่งน่ารัก
เอาไว้ซื้อนั่นแหละ love กำไลไม่ต้องแหวนเรา love กำไลไปเลย
ไม่เราก็ต้องมีแหวนด้วยฐานะอย่างเรา
เออเออแหวนเอางี้ แหวนก็สามีไงกำไลก็แม่ไง
แหวนฐานะอย่างยาวเราต้องมีแบบเพชรล้วน
เออ เออ โอเค
เนาะอืม
อ่ะก็สลับกันแล้วกันนักสามีแหวนนะแม่ก็กำไลให้นางไปนี่
ใช่
โอ้โหนี่นะโคตรฉลาดเลยเดี๋ยวนะวันหนึ่งนะก็ไปสามีทีหนึ่งวันหนึ่งก็มาแม่ทีหนึ่งตัวเองนะทำมาหาได้นะเก็บหลายมากเนี่ย
เก็บไว้ให้ลูก
เก็บละอ้างตลอดเลยเอ้าก็เก็บไว้ไงเดี๋ยวเป็นค่าเทอมของลูกแม่ไงนานไปเออของหลานแม่เอาลูกโอ้ตายละไข่ไม่มีแล้วนะของลูกเออของหลานโอ้ตายละมึนไปหมดแล้วก็เอาเป็นว่า
เก็บไว้ให้ลูก ของหลานแม่
สมบัติทุกอย่างก็เดี๋ยวตกทอดไป
ใช่ไม่แล้วเรารู้สึกว่าโอเคพอมาซื้อ
อืม
Fine Jewelry มันก็เป็นเหมือนการลงทุนอีกอันหนึ่งแล้วก็ถ้าลองมาหารบวกลบคูณหารแล้วอ่ะมันเอามาใส่ทุกวันจริงๆคือใส่ยิ่งกว่านาฬิกาอีก
เออจริง อืม เอาจ้าเพราะว่าชอบไงก็เลยมีเหตุผลอืม
ก็เลย ใช่
เดี๋ยวค่อยเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บตังค์อีกนิดนึงแล้วค่อยไปซื้อกำไล
โอเคนั่นแหละค่ะทุกคนรอติดตามนะคะเผื่อว่าเราจะเห็นนะคะ
เอาตายแล้วเดี๋ยวแฟนคลับเลยบอกนั่นเลยบอกว่าจะคอยมอง
คอยมองว่ามีจริงหรือเปล่า
แล้วก็ แล้วก็จะต้องแบบเหมือนบีบคั้นแม่กดดันแม่แม่ต้องซื้อแล้วนะเดี๋ยวขอแม่เก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะ
กดดัน นั่นแหละเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเม้นกันเยอะๆนะคะเชียร์กันเยอะๆนะคะเราจะได้รีบไปตำมาเร็วๆนะคะ
จ้ะ แหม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 ลุ้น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 อย่างกับลุ้นมีน้องอ่ะ
นั่นแหละ
ที่แท้ลุ้นมีกำไร
ถูกค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะคะแล้วก็นี่เป็น
ค่ะ
stack ที่เราสองคนแบบเอ้ยที่เราที่ลูกสิที่เราเนี่ยเป็นคนใส่ทุกวันนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็น่าจะเป็นแบบประโยชน์สำหรับใครที่กำลังแบบว่า
ให้ลูก มองหา
มองหาหรือว่ากำลังตามกำลังจะตำเนาะแบบว่าอาจจะไปช่วยในการตัดสินใจของคุณทุกคนได้นะคะในเร็วๆนี้นะคะก็ไปเสียตังค์เป็นเพื่อนด้วยนะคะอย่าลืมนะถ้าใครมีอันไหนก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เออใช่